มาครับ มาอีกแล้ว แกะกันครับ คืออะไร มันคืออะไร ทำไมกล่องมันเย็นขนาดนี้ กล่องเย็นจัง คืออะไร Professional Light Sound Card มาอีกแล้วลุง Light Sound Card มาอีกแล้ว สีสวยจัง ว้าว สีสวยเลย Light Sound Card โอ้ knob ต่างๆ ดู knob knob หมุนต่างๆนะครับ สีสุดยอดเลย สีสวยมากๆ อันนี้มีอะไรอีก มีสายสัญญาณสองเส้น สีขาว สาย ยู เอส บี Type C ครับ หนึ่งเส้น แล้วก็มีคู่มือที่เราไม่เคยอ่านกันเลย มีคู่มือมา Light Sound Card หน้าตา ทันสมัยน่าดูเลยครับ สวยไหมล่ะ กดแช่ ไฟมา ว้าว สีสัน อลังการมากเลย <laughs> สีเขียวสีแดง อันนี้คือ Echo นะครับ Reverb อันนี้ก็คือไมค์ครับ Volume ไมค์ ส่วนพวกนี้ก็น่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ Light เปิด ไม่เปิด กดแช่เปลี่ยนสีหรือเปล่า ปิดไฟได้ด้วย เปิดไฟได้ด้วย โอ้แจมแจมจัดไป ส่วนนี้ก็คือ ยู เอส บี Charger นี่คือ ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ อันนี้คือพอร์ตต่างๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว พอร์ตไมค์ พอร์ตอะไรต่างๆนะครับ โอเค จัดไปเดี๋ยวมาลองดูครับ ว่ามันจะ work ไหม Light Sound Card Wireless Condenser Microphone ไหมครับท่านผู้ชม วิบวับวิบวับแจม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงครับ